วิธีลดพุงให้ถูกทาง No Yoyo เมื่ออยากลดน้ำหนัก ผู้คนจำนวนมากสับสนกับวิธีการลด ซึ่งมีมากมายหลายสูตรเหลือเกิน จะเชื่อใครดีล่ะเนี่ย ดังนั้นก่อนที่คุณจะใช้วิธีใดๆลดน้ำหนัก เราอยากให้คุณทำความเข้าใจกับข้อเท็จจริงตามหลักวิทยาศาสตร์ของร่างกายดูซะก่อน เมื่อเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายจะเปลี่ยนอาหารเหล่านั้นให้เป็นพลังงานที่มีหน่วยว่าแคลอรี่ โดยร่างกายจำเป็นต้องนำพลังงานเหล่านี้มาใช้เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่เต้น สมองที่คิด จนไปถึงการเคลื่อนไหวต่างๆของเรา ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว ผู้ชายจะมีการเผาผลาญอยู่ที่ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน ส่วนผู้หญิงจะมีการเผาผลาญอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ซึ่งถ้าหากว่าเรากินอาหารเข้าไปมากกว่าพลังงานที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ พลังงานส่วนที่เหลือก็จะถูกเก็บเป็นไขมันสะสมแทน ซึ่งนั่นทำให้เราอ้วนขึ้นนั่นเอง นาฬิกายืมเพื่อนมาใส่ ส่วนพุงของตัวเองแน่นอน ในทางกลับกัน หากเรากินอาหารน้อยกว่าพลังงานที่เราใช้ ร่างกายก็จะสลายไขมันสะสมเหล่านี้ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เช่นกัน ซึ่งตามทฤษฎีแล้ว หากเราลดพลังงานลงได้ เจ็ดพัน กิโลแคลอรี่ ไขมันจะถูกสลายไป หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งทำให้เราผอมลงไป หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น หากเรากินเพียง ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน พลังงานก็จะถูกลดลงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน นั่นหมายความว่าหากเราทำแบบนี้ได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ น้ำหนักของเราก็จะลดลงไป หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งเดือนน้ำหนักเราจะลดลงไป หก กิโลกรัม และหากลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในสองปีน้ำหนักเราจะลดลง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมเลยทีเดียว มีคำถาม แล้วทำไมบางคนกินน้อยมากๆ แต่น้ำหนักไม่ยอมลดล่ะ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายคนลดน้ำหนักไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องมาจากพวกเขาอาจหักโหมในการลดน้ำหนักมากจนเกินไป เพราะหากเราลดน้ำหนักอย่างหักโหมมากๆ ร่างกายก็จะตกใจ คิดว่าเรากำลังจะตาย แล้วเปิดโหมดเอาชีวิตรอด โดยสั่งให้ทุกระบบประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น อัตราการเผาผลาญและการสลายไขมันในร่างกายจะลดต่ำลง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การลดน้ำหนักในช่วงหลังๆของเราอาจช้าลง ไม่เป็นไปตามทฤษฎีที่เราคาดหวังไว้นั่นเองไม่เพียงเท่านั้น เมื่อเราเครียดกับการลดน้ำหนักมากๆ ร่างกายมักจะผลิตฮอร์โมนหิวมากขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้ความอยากอาหารของเราเพิ่มสูงยิ่งขึ้น ซึ่งอาจทำให้เราตะบะแตก หรือเผลอกินอาหารเข้าไปมากโดยที่ไม่รู้ตัว เมื่อการเผาผลาญต่ำแต่การกินมากขึ้น น้ำหนักจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือที่เรียกว่า yoyo effect นั่นเอง แล้วเราจะลดน้ำหนักยังไงไม่ให้โยโย่ดีล่ะเนี่ย หนึ่ง ไม่ควรอดอาหาร และควรกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเพียงพอ เพราะเมื่อเราได้รับพลังงานอย่างเพียงพอ โอกาสที่ร่างกายกลัวตายย่อมลดลง นอกจากนี้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่างๆ เช่น โปรตีน วิตามิน เกลือแร่ และไฟเบอร์ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ฮอร์โมนต่างๆทำงานได้อย่างปกติ ซึ่งจะทำให้เราลดน้ำหนักได้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องนั่นเอง สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อร่างกายมีการขยับมากขึ้น จะทำให้การเผาผลาญพลังงานต่อวันของเราเพิ่มสูงมากขึ้น การออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำควบคู่กับการคุมอาหาร นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการสลายไขมันในร่างกายให้มากขึ้นอีกด้วย สาม รู้จักร่างกายของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น เมื่อร่างกายของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนมีการเผาผลาญมาก บางคนมีการเผาผลาญน้อย ขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างเช่น เพศ อายุ มวลกล้ามเนื้อ และพันธุกรรม การใช้สูตรคำนวณหาค่าการเผาผลาญพลังงานของตัวเราเอง จึงช่วยให้เราวางแผนการลดน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น หรืออีกวิธีง่ายๆ คือการใช้อุปกรณ์จำพวก Health Gadget ต่างๆ เช่น Activity Tracking ซึ่งเป็นตัวช่วยบอกค่าการเผาผลาญพลังงานทั้งวันของเรา และยังสามารถตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อให้เราออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยอีกด้วย รู้ใจเรามากกว่าเมียอีกนะเนี่ย เว้ยล้อเล่นนะเมียจ๋า สุดท้ายนี้เราอยากให้คุณลดน้ำหนักแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่หักโหมตัดพลังงานมากจนร่างกายเสียสมดุล เพราะความสำเร็จในการลดน้ำหนัก ไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจอย่างยิ่งใหญ่ในตอนแรกที่เราคิดจะเริ่มลด แต่มันเกิดจากการตัดสินใจเล็กๆ หลายๆ ครั้งในระหว่างทางที่เรากำลังลดน้ำหนักอยู่ต่างหาก สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนเรา ให้เป็นคนที่มีวินัยในการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนให้เรามีพฤติกรรมการกินที่ดีต่อสุขภาพ และเปลี่ยนให้เรามีหุ่นที่ดีพร้อมกับสุขภาพที่แข็งแรง แค่เปลี่ยนให้สุดก็หยุดโยโย่ได้แล้ว ขอบคุณผู้สนับสนุนการ์ตูนเรื่องนี้ Body Key by Nutrilite Amway